สวัสดีค่ะทุกคนเดินทางนะคะ ไปในเพจนาริตะ กดแชร์นะคะ ใครจะไปหน้างานบ้างทุกคน ลพบุรี โรงเรียนโคกตูม ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พี่น้องไปเจอกันนะงานใดหรือว่าใครที่ ไม่ได้ไปหน้างานก็ซื้อบัตร ซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้นะคะ support ทีมงานด้วยนะทุกคน นะคะ ผู้ใดอยู่ลพบุรีเนาะพี่น้อง พี่แผงอยู่ลพบุรีบอ ขึ้นรถแล้วง่วงเลย ชุดสีขาว ขำๆทุกคนมันใส่ไม่ได้หรอกชุดนั้นน่ะ อากาศเริ่มจะหนาวแล้ว อากาศเริ่มจะหนาวแล้วค่ะ ขอให้เป็นตัวเอง ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณนะคะ <laughs> บ้านขอมาหาบัตรฟรีบัตรตี แม่อันนาแจกบัตรฟรีหรือยังรอบนี้ บรรยากาศโฟกซ่องมือหน่อยกะ อบอุ่นดีนะทุกคน เดี๋ยวจะหาวัน ไลฟ์โฟกซองอีกนะคะแต่รอบนี้ก็น่าจะ เชิญทีมงาน แสงทอง มาร่วมจอย มาร่วมจอยแล้วก็ มาร่วมแบบกินข้าวเย็นนะสตูนะบ้านนะคะบรรยากาศดีแห้งอากาศกำลังเย็นจอยๆ สคริปต์จวดจวดโจโจหาเพลงใหม่ๆ นะขอบคุณค่ะ support ขอบคุณค่ะ ขับรถอยู่นะคะ ร้อนไหม ตอนในกลุ่มอ๋ออย่าลืมไปให้กำลังใจบอสตั้มกับบอสเกรียงไกรด้วยนะคะทุกคนวันนี้เป็นมือเปิดฤดูกาล แล้วก็อยู่ในกลุ่มแล้วนะคะแพรอยู่ในกลุ่มแล้ว รอให้กำลังใจ ไปทางนี้เหรอ
ถ้ามันให้ตรงยาว จะเข้าโคราชแล้วไง
มีใครจะไปเจอกันหน้าเวทีบ้างคะ ตอนแรกจะเอาน้องเกียวมาด้วยค่ะทุกคนแต่ว่า ไม่ตรวจลูกแม่ สงสารลูกเวลาที่ มันง่วงนอนอ่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆแบบ แถว
นนท์
นนท์สมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อพอตี จี พี เอส เบิ่งแล้วน่ะมันประมาณสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงแล้วทีนี้ กว่าจะ มา แล้วหนูก็ต้องแต่งตัวอีกเตรียมขึ้นเวทีอีกจัดสคริปต์อีกโน่นนี่นั่น ที่ตัวลูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ฮู้ว่าหน้างานน่ะมันเป็นแบบใดสินะคะไม่รู้ว่าหน้างานแคบไหมหรือว่า แออัดไหมมันสิเป็นตาอยู่บ่จังซี่นะคะ เอาไว้งานไกลๆเดี๋ยวไปนั่งและอีกอย่างคุณยายเข็มมาคุณยายเข็มมาก็เลย อ่าคุณยายเข็มก็ ดูแลหลาน อยู่ดูแลหลาน ส่งกำลังใจพี่ปุ้มสวัสดีค่ะพี่ปุ้มคิดถึงนะคะ เดี๋ยวเราไลฟ์สดโฟล์คซองรอบหน้านะคะเราก็จะมีกิจกรรม น่ารักน่ารักให้ชมอาจจะเป็นการเล่นเกมหรือ การแข่งขันอะไรอย่างนี้ ว่าเดี๋ยวจะ ตกแต่งสตูให้ดูสวยงามแล้วก็มีไฟประดับอะไรให้ดูแบบ ดูดีดูมีอะไรมากกว่ารอบที่แล้วนะคะ ใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน อีกสี่สิบกว่านาทีก็ถึงแล้วทุกคน ทิมเลย ไอ้ชุดขาวไม่ผ่านเหรอคะ ค่ะ แต่ทำทาไปสั่นละพี่น้องมันก็ได้ใส่ดอกมันก็ไม่ผ่านนั่นแหละ เขายายเที่ยงอากาศเย็นแล้วค่ะ เขายายเที่ยงอยู่ไหนเนี่ยทุกคน เขายายเที่ยงอยู่ไหนอ่ะ
ใช้ทางสองทางสาม แล้วตัดเข้าไปยังทาง
บรรยากาศน่าเที่ยวเขาใหญ่มาก
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้าย
จะลองมองใครนอกจากฉัน ลพบุรีตอนนี้ ฟ้าครึ้มครึ้ม ขออย่าให้ฝนตก เออพี่น้องบาไว้เด้อปักตะไคร้ไว้เด้อจ้า
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้าย
พร้อมในกลุ่มแล้วค่ะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
เพียงแค่เธอให้ใครตา ใครยังไม่ซื้ ตั๋วรีบเลยนะครับ เขายังเที่ยงลำตะคองอ๋อ เป็นตะหนาวอยู่ดอก คงจะหนาวมากอ่ะ ให้กำลังใจวันเปิดวงนะคะ แต่ฟังเพลงอย่างนี้ก็ชิลๆดีนะ แต่ยังบ่เข้ากลุ่มฝ่าเด้อจ้าเดี๋ยวแพ้ส่งลิงก์ให้เด้อ ว่ามาแล้วพี่รัตนาพร คืออะไร พี่รัตนาพรน่าจะส่งสลิปผิดค่ะ พี่น้ำอ้อย พี่สำรวยขอบคุณค่ะ พี่นีน่าสวัสดีพี่นีน่าค่ะ โอ้เขาไปส่งลิงเอียงข้าจะเอาไปตัวสิ ไปส่งลิงให้เพื่อนแล้วไปส่งเอียงให้เพื่อนเนี่ย เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวพี่จะดูหมอลำบนเขาเฮียเที่ยงคืนนี้ เนี่ยน่ารักจังเลย พี่อะไร แม่อรไทยขอบคุณค่ะแม่แม่ตามมาไหมวันนี้แม่ แม่ตามไหม ลพบุรีไม่ไกลนะแม่ขนาดยโสธรแม่ยังไปเลย แพรพาส่งลิงก์ให้ค่ะ แม่ยุพิน ขอบคุณแม่ยุพินค่ะ พี่อ้อวราลาขอบคุณนะคะโอนแล้วแจ้งสลิปเลยค่ะ พี่นงรัก ตั้งใจเขามาขอบตาคอยดำไว้แล้วอาจารย์ อ๋อลูกแพรวใครนั่งอยู่ข้างลูกบอกให้ยิ้มที
กำลังเล็งทางอยู่ครับกลัวหลง ทางมันงงๆครับ
แหมที่แพรพาบอกจะส่งลิงก์เนี่ยซื้อตั๋วกันใหญ่เลยนะคะ พี่อุ๋ยไปอนุมัติเลยเดี๋ยวหนูส่งลิงก์เอง พี่อุ๋ยไปรออนุมัติเลยเดี๋ยวหนูส่งลิงก์เองค่ะ วันนี้นั่งรถ นั่งรถเก๋งค่ะ วันนี้นั่งรถเก๋งของ คุณซันค่ะ
ของพ่อ
ของของคุณซันแต่ว่า พอเขาซื้อปอร์เช่แล้วเขาก็เลยเอาคันนี้ให้พ่อ ให้พ่อใช้ แต่รถพ่อก็เยอะอยู่นะอยู่บ้านน่ะ รถพ่อทั้ง
แกที่แกขับรถตู้ไอ้ฮุนไดอ่ะมันใหญ่อะ
รถตู้ฮุนไดแล้วก็รถกระบะ
อยู่ อยู่
ก็อยู่ บ้านค่ะพี่พาย กดแล้วแจ้งสลิปนะคะ เมีย ซื้อเฟซเจ้าคือกวนแต่เมียเอิญบักสร้างเอียงพะนะ พี่อ้อขอบคุณค่ะ พี่ดวงพรขอบคุณค่ะ พี่อุ๋ยไปรออนุมัติเลยโดนส่งลิงก์เอง ซื้อทุกรอบจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเลยนะคะ กดเข่ารวมกลุ่มเลยจ้า สวัสดีค่ะ พี่ไพโอนแล้วขอบคุณนะคะ ตอนนี้ชมได้สองวันค่ะ โอนแล้วแจ้งสลิปนะคะ
พูดถึงเขาแค่นี้ หมายถึงเขาน่ารักแค่ไหนหรือเขาเปย์
ไม่ เขา
แล้วเขาอะ
ไม่
ฮะ
ไม่น่ารัก
แล้วบางครั้งก็น่ารักไหม
บางครั้ง
เสาให้
เลวร้ายลง
คือแบบหลงไม่ได้หลงคือทะลุปุโป่งเลยนะ เบี่ยงเบี่ยง
ฉันทำได้เท่านี้ ให้เธอ ให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไป ลา ช้าหรือเร็ว เรา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทิ้งฉันไป ตัวฉันรอ เธอ ต้องการ ชั่วและดี ชอบมากเพลงนี้ใช่ใช่หนูก็ชอบวันนั้นหนูว่าจะร้องเพลงนี้นะคะทุกคนวันที่โฟกซองใช่ไหมหนูเตรียมเพลงนี้ไว้หนูว่าหนูจะร้องเวอร์ชันผู้หญิงแต่ว่า เวลามันน้อยแล้วก็หนูไม่ได้ ซ้อมกับนักดนตรีเลย เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบหน้า
ครั้งหน้าต้องเอาแกมาแบบทั้งวันเลยแล้วก็ซ้อมก่อน
เพลงนี้ รอบหน้าหนูก็คงจะแบบเหมาแกมาทั้งอะ ทั้งวันอะ เพราะว่าปกตินักดนตรีทางร้านเขาจะรับงาน วันหนึ่งเขาอาจจะรับงาน
สองสามพี่
สองสามที่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น เราก็จะดิวกันมาทั้งทั้งวันเลย อาจจะมาสักวันสักบ่าย ให้ทีมงานเราได้ซ้อมด้วย ให้นักร้องในทีมงานเราซ้อมด้วยนะคะรอบหน้าก็จะมีทีมงานเรามาจอย ทุกคนเลยอาจจะอาจจะแบ่งเป็นทีม เราอาจจะแบ่งเป็นทีมแบบ ทีมละสามคนอะไรอย่างนี้ค่ะ ทีมละสามคน เพราะนักร้องในวงเราก็เยอะอยู่แล้ว อีกอย่างถ้าเกิดมีงานกรุงเทพสมมติเราพักที่กรุงเทพสักสองวัน เราก็จัด ให้ทุกคนได้ชมแบบชิวๆ พ่อได้เลี้ยงลูกน้องละจ้า พ่อได้จ่ายค่านะครับ พ่อได้เลี้ยงลูกน้องพ่อได้ให้เด็กหน่อยเขามีเงินให้เขาได้ ได้มาไล่ ได้ติป ได้ ค่าใช้จ่ายภายในภายในวงด้วยนะคะ เพราะว่านุชก็เช่าบ้านเช่าบ้านสองหลังให้ทีมงานอยู่ บ้านเราอ่ะมีอยู่ลำลูกกาหนึ่งหลังมันบอกลำลูกกาเราให้นักร้องอยู่ แล้วก็แดนเซอร์ก็เช่าเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะดนตรีเราก็เช่าเพิ่มอีกหนึ่งหลัง ทุกคนชอบบรรยากาศอย่างนี้ไหมคะ นานแล้วนะที่เราไม่ได้มาแบบไลฟ์สดแบบนี้ ก็ก็มา รีบตัดชุดมาส่งเลยจ้ะ ไอโบหัว กดเข้าร่วมกลุ่มเลยค่ะแม่ ขอบคุณแม่ละเอียดนะคะ พี่อู๊ดขอบคุณค่ะ
ทำไมมัน <coughs> มันไกลลพบุรี
ไกลอะไรแค่สามสิบนาที
เกือบบ้านแล้วนะ
พี่ อะไรนะ อารีวันอารีวัน พี่ดา พี่ดาประเสริฐศรี พี่สมจิต พี่พรนิภา แม่อัมพร รออนุมัตินะคะพี่สถิต พี่แตงโมขอบคุณนะคะ โอ้ยมันยังบัวยังสีอ่อนมาอยู่เนาะ พี่อรวรรณขอบคุณนะคะ โหน่ารักมากโอนโอนด้วยตู้ด้วยนะ พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ ไม่ได้อยู่บ้านจ้ะแม่
ไฟแดงเยอะมากแม่คุณเอ๋ย
หนึ่งสี่เก้าชมสองวันค่ะคุ้มสุดคุ้มไปเลยค่ะ วันนี้อยู่ลพบุรีค่ะ มีงานที่สารคามวันที่ยี่สิบห้าจ้ะแม่ ไม่บอกอยู่สารคามเด้อจะเอาไปส่งข่อยญี่ปุ่นเลย ติดตามมานานมากจ้ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนซื้อทุกไลฟ์ขอบคุณค่ะพี่ พี่อารีวัน พี่อำนวยขอบคุณค่ะเดี๋ยวบล็อกผีให้นะคะ บล็อก เอาผีลงหลุมแล้วจ้า อุ้ยบรรยากาศดีมาก
นี่ มันเป็นทางมันเป็นทางที่แยกไปสระบุรีได้ ออกโคราชได้ออกได้ปากช่องได้
อากาศดีมากทุกคน
ฮะ
ให้ดูบรรยากาศอากาศดีมาก ภูภูเขาคุณนะ วันพระค่ะ พี่มาขอส่วนบุญวันพระค่ะ
โอเค
สาธุอนุโมทามิ เดินทางปลอดภัยขอบคุณพี่ติ๊กค่ะ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะ ฝากตัวรับใช้ได้ สามพันแปดขึ้นรถค่ะ รอรับกระเป๋า ยามเช้าของวัน อังคาร หิวรถมาจอดเทียบทาน หลายคันกับผ่านบ่แห้ง ตัวกันแท้นอ ให้น้องรอมาสร้างเฮ็ดเป็น คนคอยเจ้าผัดบ่อยู่ ตายทั้งเป็นตะเวนส่องตา แนมแล้วอายก็บ่มา น้องรอตายอคส
จากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว
กี่กิโล แต่ป้อมประตูทอง
สิบ ลำแพงแล้ว
กดแล้วแจ้งสลิปนะคะ สองวันค่ะ
จากเช้าจนเย็น
หายใจเป็นของตัวเองขอบคุณพี่นุ่นนะคะพี่นุ่นสบายดีนะ พี่นุ่นสบายดีนะคะ ภาระเข้ามาคมเหง แม่สื่อยี่สามยี่สี่สองวงเลยขอบคุณที่ support นะคะว่าจะเป็นแพรวพราว SP หรือว่าเกรียงไกรอีสานศิลป์นะคะวันนี้ไปให้กำลังใจบอสตั้มกับบอสเกรียงไกรด้วยนะอลังการงานสร้างมาก ของเราก็สองวันทุกคน เธอรู้
แป๊บปั๊บใช่ไหมครับ
หรือเปล่าใช่